ครับผมสวัสดีครับก็มาพบกับเป้ารีวิวนะครับผมวันนี้ก็ผมมีสินค้าพิเศษสุดๆเลยนะครับผมก็เป็นรุ่น Limited Edition เลยเนาะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือไร้สายเนาะก็เป็นสว่านไร้สายสามระบบนะครับผมตอนนี้ก็ห้างชั้นนำทุกสาขาเลยนะครับเนาะก็นำสินค้าตัวนี้เข้ามาแต่ว่าจำนวนจำกัดนะครับผม ที่ไทยวัสดุเนี่ยก็จัดจำหน่ายเพียงราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมจากราคาปกติอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมตัวนี้เป็นสว่านไร้สายสามระบบปกติเนี่ยก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์เนาะแต่ว่าความจุจะอยู่ที่สองแอมป์เนี่ยสองก้อนแต่รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมาพิเศษเลยเขาจะมาพร้อมกับแบตสองแอมป์ก้อนหนึ่งแล้วก็แบตสี่แอมป์ก้อนหนึ่งนะครับผมก็พิเศษเลยครับเนาะเดี๋ยวเรามาดู รูปลักษณ์ก่อนนะครับผม ตัวที่ผมจะนำมารีวิวเนี่ยก็เป็นสว่านไร้สายสามระบบเป็นของ Rowel นะครับสินค้า Rowel เนี่ยก็ประกันให้ที่หนึ่งปีนะครับผมส่วนตัวรุ่นก็อยู่ที่รุ่นก็คือ ดี บี ดี ซี สองศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับผมครับเดี๋ยวเราลองมาดูภายในกล่องนะครับเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนตัวกล่องก็รูปลักษณ์ก็สวยงามนะครับตัวนี้กล่องก็สวยงามเนาะถ้าเราใช้เครื่องมือ Rowel เนี่ยก็อย่างทุกคลิปที่ผมทำไปเราสามารถต่อกันได้นะครับผม ครับ ครับก็มาพร้อมกับใบรับประกันนะครับตัวนี้แล้วก็ ครับ รูปลักษณ์ก็สวยงามนะครับตัวหัวก็เป็นหัวเหล็กด้วยครับ แล้วก็ มาพร้อมกับแบตสี่แอมป์หนึ่งก้อน แล้วก็แบตสองแอมป์อีกก้อนหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่มาให้สองก้อนเลยแต่ถ้าเรานับว่าสองแอมป์เนี่ยเราเท่ากับว่าเราจะได้แบต อ่าสองแอมป์เนี่ยเป็นสามก้อนเลยนะครับเราจะพูดอย่างนั้นก็ได้เนาะตัวนี้เนี่ยก็พิเศษเลยแบตสี่แอมป์มาลูกหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูรูปลักษณ์ก่อนก็ได้นะ ครับปรับหนึ่งปรับสองได้นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองได้ ครับก็ สว่านสามระบบเนาะมีขันสกรูครับผมเจาะเหล็กเจาะไม้แล้วก็ตัวนี้สามารถเจาะปูนได้นะครับส่วนปรับระดับนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้ถึงยี่สิบระดับนะครับผมในการที่เป็นแรง torque ในการขันสกรูเนาะ ครับผมก็อย่างที่ผมทำทุกๆคลิปก็คือเวลาสั่งไปก็ โหมดขันสกรูยิงไปสุดเขาก็จะฟรีให้นะครับปรับซ้ายขวาได้ครับผมมีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มีบอกเนาะว่าปริมาณของแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ประมาณไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีของเขาเลยก็ เป็นมอเตอร์ที่ไร้แปรงถ่านแล้วเนาะเป็น brushless motor แล้วนะครับตัวนี้ ครับผมครับก็มีแท่นชาร์จให้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสเปคนิดนึงครับผมว่าสเปคเครื่องตัวนี้เนี่ยประมาณไหนเนาะครับผม ครับตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็กำลังตัวเครื่องเนี่ยครับผมก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับผมตัวรอบเนี่ยปรับได้ สอง ระดับนะครับ รอบแรกของเขาก็อยู่สูงสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รอบครับผมส่วนรอบสองเนี่ยก็รอบได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนแรงบิดเนี่ยได้ถึง ห้าสิบ นิวตันนะครับผมปรับแรง torque เนาะก็ได้ถึง ยี่สิบ ระดับนะครับ ความสามารถของเขาเนี่ยใน ความสามารถในการจับดอกนะสามารถจับดอกได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ มิลนะครับ ตัวหัวนี้เนาะจับดอกได้ สิบ มิลนะครับ แล้วก็ความสามารถในการเจาะไม้ได้ถึง ยี่สิบสี่ มิล เจาะเหล็กได้ สิบ มิลนะครับ ส่วนคอนกรีตก็เหมือนกันเนาะ สิบ มิลครับผม ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยครับผมก็แบตลิเธียมไอออนนะครับเนาะ ตัวนี้แท้ๆเลยมีมอกรับรองนะครับ ตัวนี้ครับผม แล้วก็ มันเป็นรุ่น limited เลยนะครับ ตัวนี้เนาะรุ่น limited เนี่ย แล้วก็คือที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้เขาทำมาเพื่อ ฉลองยอดขาย สองหมื่น เครื่องนะครับผม ตัวนี้ก็เขาจะบอกเลยว่าลุ้นทองทันทีเนาะ เมื่อเราเปิดกล่องมาเนี่ยครับผม เราจะเห็น ตัวนี้เนาะครับเนาะ เป็นตั๋วตัวนี้นะครับผม ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไปเนี่ย เราขูดไปเนี่ย แล้วเราเจอว่าเราได้ทองสองได้ทอง สองหมื่น มูลค่า สองหมื่น เนี่ย ก็เหมือนเราถูกหวยไปด้วยนะครับ เราก็ได้ใช้สว่านคุณภาพดีๆไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับผมครับ ครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ย ตัวนี้ สินค้าเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็เป็นโปรพิเศษเนาะ ผมก็เลยทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะครับท่านใดเนี่ยอยากดูสินค้าตัวจริงได้ก็มาดูได้เนาะที่ห้างไทยวัสดุทุกสาขาเลย หรือว่าห้างชั้นนำโดยทั่วไปนะครับผม หรือว่าผมก็จะฝากลิงก์เนาะไว้ใต้คลิปอย่างเช่นเคยเนาะ ลิงก์ตัวนี้ก็จะสนับสนุนตัวผมนะครับพี่ๆท่านใดก็ อยากสนับสนับสนุนตัวผมเนี่ยก็สามารถสั่งสินค้าไม่ว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็ฝากกดติดตามและกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ